พันล้านดอลลาร์ คำพูดของเฟเค็กซินทำให้โลกทั้งโลกโกลาหลในทันที ในประเทศโลกที่สามค่าชดเชยทางแพ่งที่แนบมากับชีวิตมนุษย์นั้นมีเพียงไม่กี่พันเหรียญเท่านั้น ในประเทศกำลังพัฒนาส่วนใหญ่จะมีมูลค่าเพียงหลายหมื่นดอลลาร์เท่านั้น ในประเทศที่พัฒนาแล้วมักมีกรณีที่มีค่าตอบแทนสูงมาก แต่เงินหลายสิบล้านดอลลาร์ได้มาถึงจุดสูงสุดแล้ว นอกจากนี้โดยทั่วไปทีมทนายความชั้นนำจะได้รับค่าตอบแทนสูงถึงหลายสิบล้านดอลลาร์ ดังนั้นสิ่งที่เหยื่อจะได้รับจริงๆเป็นเพียงส่วนเล็กๆเท่านั้นและส่วนใหญ่จะไปอยู่ในกระเป๋าของทนายความ ทันทีที่เฟเค็กซินพูดมันก็เป็นเงิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ต่อคนแนวคิดคืออะไร เกือบเท่ากับรายชื่อกลุ่มของครอบครัวเหยื่อแต่ละราย ข้อมูลวิดีโอแสดงให้เห็นว่ามีเด็กผู้หญิงอย่างน้อย ยี่สิบ คนที่เสียชีวิตในมือของเฟเฮาหยาง นอกจากนี้ยังหมายความว่าครอบครัวเฟต้องใช้เงินอย่างน้อย ยี่สิบ พันล้านดอลลาร์เพื่อแก้ปัญหานี้ นี่ไม่สามารถอธิบายได้ว่าเป็นคนร่ำรวยและมีอำนาจอีกต่อไป ทั้งหมดนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายไม่มีค่าใช้จ่าย ดังนั้นในขณะนี้ภาพของเฟเค็กซินจึงสูงผิดปกติในสายตาของทุกคน ความกล้าหาญแบบไหนที่สามารถทำให้ผู้หญิงคนนี้จ่ายเงิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์สำหรับแต่ละคนเมื่อเธออ้าปาก ยิ่งกว่านั้นเงิน หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ก็เพียงพอแล้วสำหรับครอบครัวทุกแห่งทั่วโลกที่จะใช้ชีวิตอย่างหรูหราและใช้เวลามากกว่า สองสาม ชั่วชีวิต การชดเชยแบบนี้ไม่เคยมีมาก่อน และไร้ที่ติ ฉันไม่รู้ว่าใครปรบมือเป็นคนแรก ดังนั้นห้องโถงปล่อยทั้งหมดจึงกลายเป็นเสียงปรบมือดังสนั่น ซึ่งกินเวลานาน การกระทำของเฟเฮาหยางทำให้ทุกคนกัดฟันแต่ทัศนคติของเฟเค็กซินและวิธีแก้ปัญหาที่เสนอทำให้ทุกคนเชื่อมั่นจริงๆ ไม่หลบเลี่ยงความรับผิดชอบไม่หลีกเลี่ยงปัจจัยที่ละเอียดอ่อน และในขณะเดียวกันก็ชดเชยความผิดพลาดด้วยค่าใช้จ่ายทั้งหมด โซลูชันของเฟเค็กซินทำให้ไม่มีใครสามารถระบุข้อผิดพลาดได้ ดังนั้นในขณะนี้อารมณ์เชิงลบของทุกคนที่มีต่อตระกูลเฟจึงหายไปในทันที อย่างไรก็ตามเฟเค็กซินยังไม่จบ เธอรอ สองสาม นาทีและไม่รอให้เสียงปรบมือหยุด ดังนั้นเธอจึงทำได้เพียงยื่นมือเพื่อส่งสัญญาณให้ทุกคนหยุดปรบมือ หลังจากรออีกหนึ่งนาทีเสียงปรบมือก็หยุดลงในที่สุด เฟเค็กซินกล่าวต่อ สำหรับ เฟเค็กซินกล่าวต่อ สำหรับการจ่ายเงินจำนวนนี้เราจะสื่อสารกับตำรวจอย่างเต็มที่ก่อนและหลังจากยืนยันตัวตนของเหยื่อแล้วเราจะเริ่มติดต่อครอบครัวที่ใกล้ชิดของเหยื่อและจ่ายค่าชดเชยให้กับผู้เสียหายทันที ครอบครัวถ้าผู้เสียหายไม่มีครอบครัวที่ใกล้ชิดเราจะบริจาคเงินให้กับองค์กรคุ้มครองสิทธิสตรีและเด็กในบ้านเกิดของผู้เสียหาย และเราจะเปิดเผยรายละเอียดการบริจาคให้คนในสังคมทราบและยอมรับการกำกับดูแลของทั้งสังคม เมื่อเฟเค็กซินพูดเช่นนี้ผู้ชมก็ส่งเสียงปรบมืออีกครั้ง จนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครเคยเห็นขุนนางผู้มั่งคั่งที่สามารถจัดการกับเรื่องอื้อฉาวของตนเองได้เกินความคาดหมาย ในอดีตหลังจากที่ยักษ์ใหญ่เหล่านั้นทำผิดพลาดไป สิ่งแรกที่พวกเขาทำคือเคลียร์ความสัมพันธ์ หากไม่สามารถเคลียร์ความสัมพันธ์ได้จริงๆ พวกเขาพบเหตุผลมากมายที่จะเถียงเพื่อตัวเอง และถึงกับแกล้งทำเป็นหูหนวกและไม่ตอบสนอง อย่างไรก็ตามการจัดการเรื่องนี้ของเฟเค็กซินนั้นสมบูรณ์แบบในสายตาของทุกคน สำหรับครอบครัวชั้นนำทั้งหมดมันเป็นการประชาสัมพันธ์วิกฤตตำราเรียน อย่างไรก็ตามราคาประชาสัมพันธ์นี้แพงมากและคำแรกคือค่าตอบแทน ยี่สิบถึงสามหมื่น ล้านดอลลาร์แม้แต่คนรวยระดับท็อปก็อาจไม่กล้าทำแบบนั้น เมื่อเห็นทุกคนปรบมือให้กับวิธีแก้ปัญหาของเขา ในที่สุดเฟเค็กซินก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก เธอรู้ว่าการประชาสัมพันธ์วิกฤตครั้งนี้ประสบความสำเร็จ แม้ว่าเขาจะเป็นตัวแทนของตระกูลเฟยและรับหน้าที่ส่วนใหญ่ในตระกูลเฟ่ แต่เนื่องจากทัศนคติของเขาจริงใจและแผนก็สมเหตุสมผลเพียงพอ ผู้คนจึงยอมทนเขา นี่คือสิ่งที่เย่เฉินพูดฆ่ามันแล้วมีชีวิตอยู่ ยืนตัวตรงและถูกเฆี่ยนตีดีกว่าถูกดุโดยคลุมศีรษะเสมอ การถูกทุบตีเป็นเพียงอาหารมื้อนี้ ตราบใดที่คุณยังไม่ถูกทุบตีตาย คุณจะสามารถยืนขึ้นและเป็นผู้ชายได้ในอนาคต อย่างไรก็ตามเมื่อคุณเลือกที่จะซ่อนโดยคลุมศีรษะแล้ว คุณก็อาจจะต้องซ่อนตัวไปตลอดชีวิต และคุณจะไม่สามารถยืนขึ้นได้ตลอดชีวิตที่เหลือของคุณ ไม่ต้องพูดถึงครอบครัวแม้แต่ประเทศ สำหรับประเทศที่ทำสงครามรุกรานคนที่ยอมรับความผิดพลาดและชดเชยอย่างแข็งขันได้รับการอภัยจากคนส่วนใหญ่แล้ว ในขณะที่ประเทศเหล่านั้นที่ไม่เคยกลับใจและไม่ยอมรับความผิดพลาดของพวกเขาถูกตอกย้ำถึงเสาแห่งความอัปยศ ในเวลานี้เฟเค็กซินเผชิญกับนักข่าวสื่อและกล่าวต่อ ที่นี่ฉันต้องการประกาศอย่างจริงจังว่าเราไม่เพียงต้องการใช้เงินเพื่อแก้ปัญหาทั้งหมด เราแค่ต้องการพยายามอย่างเต็มที่เพื่อชดเชยอันตรายเฟเฮาหยางได้พาครอบครัวเหล่านี้มาขณะเดียวกันเราไม่กล้าขออโหสิกรรมจากครอบครัวของเหยื่อเราเพียงหวังว่าพวกเขาจะได้ชีวิตใหม่หลังจากความโศกเศร้าครั้งใหญ่ เมื่อพูดอย่างนี้แล้วเธอหยุดครู่หนึ่งแล้วกล่าวเสริมว่า แม้ว่าเฟยห้าวหยางจะถูกลงโทษอย่างรุนแรง แต่ความรู้สึกผิดในใจเราก็ยังยากที่จะสงบลงได้ ที่นี่ในนามของสมาชิกทุกคนในตระกูลเฟย ฉันจะทำขอแสดงความเสียใจกับเหยื่อทุกคน ครอบครัวของพวกเขาและครอบครัวของพวกเขาผู้คนในสหรัฐอเมริกาและแม้แต่โลกก็แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้ง ทันทีที่คำพูดลดลงเฟเค็กซินก็เดินออกจากแท่นและโค้งคำนับให้ทุกคนอย่างสุดซึ้ง หลังจากนั้นเฟเจี้ยนจอง เฟชานไห่และเฟเอกวยบินก็เดินตามเธอไปอย่างรวดเร็วและโค้งคำนับอย่างสุดซึ้งเพื่อขอโทษ หลังจากนั้นไม่นานเฟเค็กซินก็ยืนตัวตรงและพูดเสียงดัง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราจะเปิดเผยความคืบหน้าของงานชดเชยให้โลกภายนอกทุกวัน ฉันจะสั่งฝ่ายเทคนิคของกลุ่มเพื่อพัฒนาโฮมเพจของ และเพิ่มข้อมูลเรียลไทม์ในภายหลัง ในขณะนั้นทุกคนสามารถติดตามรายละเอียดเรื่องนี้ได้ทั้งหมดบนเว็บไซต์ทางการของเฟยกรุ๊ป และหากมีงานใหญ่เราจะแถลงข่าวด้วย ประชุมเพื่อประกาศให้ทุกคนทราบ หลังจากนั้นเฟเค็กซินกล่าวต่อ นั่นคือทั้งหมดสำหรับการแถลงข่าววันนี้ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณ การแถลงข่าวสิ้นสุดลงและความคิดเห็นของสาธารณชนเกี่ยวกับตระกูลเฟย จากข้อกล่าวหาเบื้องต้นของคนทั้งหมดกลับกลายเป็นคำชม การจัดการของเฟเค็กซินทำให้ทุกคนพูดไม่ออกและทำให้คนส่วนใหญ่ชื่นชมเธอ หน้าทีวีและบนอินเทอร์เน็ตผู้คนต่างชื่นชมเธอ หลังจากที่เย่เชนดูงานแถลงข่าวทั้งหมดในห้องนั่งเล่นของโรงแรมแล้วเขาก็จำการแสดงตามปกติของเฟเค็กซินได้เป็นอย่างดีเขารู้ว่าตราบใดที่เฟเค็กซินสามารถทำตามสัญญาได้ครอบครัวเฟก็จะจบลง อย่างไรก็ตามเซี่ยวจุรันภรรยาของเขายังคงดูทีวีอยู่ในขณะนี้พูดไม่ออกด้วยความตกใจ ผ่านไปนานเธอถามเย่เฉินอย่างว่างเปล่าว่าสามี คุณหญิงเฟยคนนี้น่าจะเป็นจานไฟเออร์หรือไม่ฉันคิดว่าเธอคล้ายกับเมแฟร์ในทุกๆด้านแม้กระทั่งเสียงของเธอมันคล้ายกันมาก ก่อนหน้านั้นเฟเค็กซินได้เข้าใกล้เซี่ยวจุรันโดยใช้นามแฝงจานไฟเออร์และกลายเป็นเพื่อนที่ดีกับเซี่ยวจุรันหลังจากที่เฟเจี้ยนจองถูกแย่งชิงโดยลูกชายของเขาเมื่อไม่นานมานี้หลังจากที่เย่เชนขอให้สุรุโอลี่นำเฟเค็กซินขึ้นเรือเซี่ยวจุรันสูญเสียข้อมูลการติดต่อของเธอ ในช่วงเวลานี้เซี่ยวจุรันกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของเฟเค็กซินแต่หลังจากดูงานแถลงข่าวของครอบครัวเฟวันนี้เธอพบว่าเฟเค็กซินซึ่งสวมชุดสูทมืออาชีพในงานแถลงข่าวอยู่กับจานไฟเออร์ความคล้ายคลึงกันสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นตัวเธอทั้งหมดจึงตกอยู่ในความงุนงง ในเวลานี้เย่เฉินทำได้เพียงแกล้งทำเป็นว่าโง่แล้วพูดว่ามันดูเหมือนกันแต่ฉันไม่ได้อยู่คนเดียวฉันไม่สามารถพูดได้ เซี่ยวจุรันพูดอย่างเสื่อมโทรมเล็กน้อย ควรอยู่คนเดียว ฉันยังติดต่อเธอไม่ได้เมื่อเร็วๆนี้และฉันคิดว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับเธอ หลังจากนั้นเธอมองไปที่เย่เชนและถามด้วยใบหน้าที่งงงวย สามีทำไมเธอถึงคิดว่าเธอปิดบังตัวตนของเธอจากฉัน ก่อนจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยเซี่ยวจุรันได้มั่นหมายกับเย่เชนโดยปู่ของเธอล่วงหน้าหลังจากที่ทั้งสองแต่งงานกันเธอได้ทำงานเป็นคนโปร่งใสในกลุ่มเซี่ยวนอกจากจะได้เห็นอันตรายของตระกูลเซี่ยวแล้วเธอยังไม่เห็นไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ประสบการณ์ชีวิตมากมาย ในประสบการณ์ทางสังคมที่จำกัดของเธอ เธอไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมคนคนหนึ่งจึงควรใช้ตัวตนอื่นเพื่อผูกมิตรกับผู้อื่น อีกฝ่ายพยายามทำร้ายตัวเองอย่างจงใจ ดังนั้นเธอจึงสามารถให้เหตุผลได้โดยธรรมชาติโดยใช้ข้อมูลประจำตัวปลอม อย่างไรก็ตามเฟเค็กซินไม่เพียงแต่ไม่ได้หลอกตัวเองในการมีปฏิสัมพันธ์กับตัวเธอเองเท่านั้น แต่เธอยังช่วยเหลือตัวเองอย่างมากด้วยการแนะนำตัวเองให้รู้จักกับไอดอลของเธอเกลลี่เวสและยังได้รับรางวัลโควต้าของมาสเตอร์คลาสอีกด้วย ดังนั้นเธอจึงไม่เข้าใจว่าเหตุใดเฟเค็กซินจึงทำเช่นนี้ อย่างไรก็ตามตัวตนที่ซ่อนอยู่ของเฟเค็กซินยังคงทำให้เธอรู้สึกหดหู่มากเพราะเธอถือว่าเฟเค็กซินเป็นเพื่อนที่ดีจริงดีจริงแต่เธอไม่เคยคิดว่าในท้ายที่สุดตัวตนของเพื่อนที่ดีของเธอจะเป็นของปลอม ดวงตาของเซี่ยวจุรันเป็นสีแดงเมื่อเขาคิดว่าเขาได้ใส่หัวใจลงไปแต่ไม่รู้ด้วยซ้ำถึงตัวตนที่แท้จริงของอีกฝ่าย เมื่อเห็นอารมณ์หดหู่ของเธอเย่เฉินรู้ว่าเธอจะต้องผิดหวังเล็กน้อย ดังนั้นเขาจึงปลอบเธอ ภรรยาคุณไม่ต้องคิดมากคุณเห็นว่าเธอมีภูมิหลังที่ใหญ่โต และครอบครัวของเธอมีค่าหลายล้านล้านดอลลาร์ดังนั้นเธอต้องไม่เปิดเผยตัวตนที่แท้จริงของเธอ ไม่เช่นนั้นฉันไม่รู้ว่าจะมีคนคิดเรื่องนี้กี่คน เซี่ยวจุรันถอนหายใจเบาๆและพูดว่า ฉันเข้าใจสิ่งที่คุณพูดแต่ฉันก็ยังรู้สึกถูกหลอกคุณรู้ไหมว่าฉันมีเพื่อนไม่มาก และฉันก็ถือว่าเธอเป็นเพื่อนที่ดีจริงดีจริง เย่เฉินรู้สึกเศร้าใจเมื่อได้ยินเรื่องนี้ เขานึกไม่ออกว่าเซี่ยวจุรันจะรู้สึกอย่างไรถ้าเขารู้ตัวตนที่แท้จริงของเขา ดังนั้นเขาจึงทำได้แค่แก้ตัวเฟเค็กซิน ภรรยาคุณไม่จำเป็นต้องเสียใจกับเรื่องนี้ฉันคิดว่าเธอต้องมีปัญหาของตัวเองและตัวตนของจานไฟเออร์อาจไม่ปลอมเศรษฐีที่แท้จริงหลายคนมีหลายตัวตนและแต่ละอัตลักษณ์ก็มีจริงแต่สัญชาติและชื่อของแต่ละอัตลักษณ์ต่างกัน บางทีเธออาจเลือกใช้อัตลักษณ์ของจานไฟเออร์เพื่อไปจีน จริงเหรอเซียวชูหอรานดูเหมือนจะรู้สึกดีขึ้นเมื่อได้ยินคำอธิบายของเย่เฉิน แต่เธอยังคงถามด้วยความสงสัยบางอย่าง แล้วทำไมคนรวยเหล่านี้จึงมีอัตลักษณ์ที่แตกต่างกันมากมาย เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่า ตามที่พูดไปยังมีถ้ำอยู่สามถ้ำสำหรับกระต่ายเจ้าเล่ห์ นับประสาคนรวยระดับสูงสุดด้วยล่ะ บางประเทศไม่อนุญาตให้พลเมืองมีสองสัญชาติหรือสองสัญชาติ ในกรณีนี้พวกเขาต้องใช้หลายสัญชาติตัวตนที่จะแก้ปัญหานี้มันเหมือนกับว่าคุณมักจะดูตัวแทนในภาพยนตร์ เจ้าหน้าที่แต่ละคนมีหนังสือเดินทางหลายฉบับ หลายตัวตนและนั่นเป็นเรื่องปกติ หลังจากพูดเย่เฉินยังคงปลอบเขา คุณคิดว่าเนื่องจากเธอเป็นลูกสาวของตระกูลเฟเธอได้เดินทางไปหัวเกียไม่ไกลและเธอไม่คุ้นเคยกับสถานที่ในชีวิต ถ้าเธอใช้จริงของเธอตัวตนในกรณีที่เธอถูกลักพาตัวไปจะทำอย่างไร เซี่ยวจุรันพยักหน้าอย่างเข้าใจและพูดอย่างจริงจังว่า ถูกต้องฉันเป็นคนใจแคบ เย่เฉินยิ้มและพูดว่า คุณไม่ได้ใจแคบคุณง่ายเกินไปที่จะใส่ความรู้สึกที่แท้จริงของคุณไปสู่คนอื่น ดังนั้นคุณจึงไม่สามารถยอมรับได้ในทันทีทันใด หลังจากพูดแล้วเย่เฉินก็พูดอีกครั้ง อ้ออ้อจริงสิฉันเคยเห็นข้อมูลบางอย่างเกี่ยวกับคุณเฟยคนนี้ทางอินเทอร์เน็ตมาก่อน และคุณก็เห็นมันในงานแถลงข่าวเมื่อสักครู่นี้เอง มีผู้ชายสามคนยืนอยู่ข้างหลังเธอ คนโตคนเก่าชื่อเฟเจี้ยนจองเจ้าของดั้งเดิมของตระกูลเฟแต่เฟชันไห่ลูกชายของเขามีอำนาจมากมายไม่ต้องพูดถึงและลูกชายของเขาต้องการจะฆ่าเขาในครั้งเดียวเพื่อหลีกเลี่ยงอนาคต ปัญหา อาเซียวชูหอรานอุทาน จะมีคนเลวเช่นนี้ได้อย่างไรแม้แต่บิดาผู้ให้กำเนิดของเขา เย่เฉินพยักหน้าและกล่าวว่า เมื่อเผชิญกับความสนใจที่ทรงพลัง ไม่มีความสัมพันธ์ใดที่เชื่อถือได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากพูดเย่เฉินพูดอีกครั้ง ฉันได้ยินข่าวซุบซิบมาก่อนที่เฟเจี้ยนจองและเฟเค็กซินหายตัวไปพร้อมๆกันมีคนพูดบนอินเทอร์เน็ตว่าพวกเขาต้องถูกฆ่าโดยเฟชันไห่ตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาควรจะมีถูกฆ่าตายในขณะนั้นถูกซ่อนไว้ก่อนแล้วจึงกลับมายังสหรัฐอเมริกาเพื่อยึดอำนาจ เรื่องนี้ยังอธิบายได้ว่าทำไมคุณจานไม่นะทำไมคุณเฟยจากไปโดยไม่บอกลาและหายตัวไปอย่างกระทันหัน คาดว่าเธอจะต้องได้หลบเลี่ยงการไล่ล่าจึงไม่ได้ติดตาม ติดต่อคุณ เซี่ยวจุรันพยักหน้าเบาๆอารมณ์หดหู่ของเขาผ่อนคลายลงมากและพูดเบาๆว่าถ้าเป็นกรณีนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับคุณเฟย เย่เฉินพยักหน้าและยิ้มและพูดว่าคุณไม่ต้องคิดมากเพราะเธอกลายเป็นหัวหน้าครอบครัวเฟย เธอต้องไม่ต้องกังวลฉันเชื่อว่าเธอจะติดต่อคุณในไม่ช้าและอธิบายสถานการณ์ให้คุณฟังด้วยตนเอง เซียวชูหอรานพูดด้วยความรู้สึกผิดเล็กน้อย บอกตามตรงฉันค่อนข้างกลัวว่าเธอจะติดต่อฉัน เย่เฉินถามอย่างไม่เข้าใจ เกิดอะไรขึ้น เซียวชูหอรานกล่าวอย่างจริงจังว่า เธอไม่เพียงแต่เป็นลูกสาวของตระกูลชั้นยอด แต่ตอนนี้เธอเป็นหัวหน้าของทั้งครอบครัว เมื่อเทียบกับเธอแล้วคนอย่างฉันนั้นธรรมดาและธรรมดาต่อไปไม่ได้แล้ว ฉันจะทำได้อย่างไรมีคุณสมบัติเป็นคนอื่นได้หรือไม่ เพื่อน เย่เฉินพูดอย่างจริงจัง ภรรยาอย่าดูถูกตัวเองเมื่อใดก็ได้ในสายตาของฉันคุณไม่ได้เลวร้ายไปกว่าใครเลย เมื่อพูดอย่างนั้นเย่เฉินก็ยิ้มและพูดติดตลกว่านอกจากนี้คุณอาจคิดว่าอีกฝ่ายเป็นลูกสาวของครอบครัวใหญ่ ดังนั้นคุณจึงไม่สูงแต่คนอื่นอาจรู้สึกว่าคุณไม่สามารถสูงได้เพราะคุณเป็นภรรยาของอาจารย์เย่ เซี่ยวจุรันคิดว่าเย่เชนกำลังล้อเลียนตัวเองดังนั้นเขาจึงอดไม่ได้ที่จะพูดติดตลอกว่า ผู้คนเรียกคุณว่าอาจารย์เย่คุณคิดว่าคุณเป็นเจ้านายจริงๆฉันจะบอกความจริงกับคุณตั้งแต่ฉันตีคุณแสดงฮวงจุ้ยให้คนอื่นดูฉันกังวลเสมอว่าวันหนึ่งคุณจะถูกตำรวจจับ แค่ฝันว่าคุณถูกจับไม่ได้หนึ่งหรือสองครั้ง เย่เฉินยิ้มและกล่าวว่าภรรยาคุณวางใจได้เมื่อมองดูฮวงจุ้ยคนหนึ่งเต็มใจที่จะต่อสู้อีกคนเต็มใจที่จะทนทุกข์ตำรวจจะจับฉันได้อย่างไร เซี่ยวจุรันพยักหน้าและกล่าวว่าฉันมารู้ทีหลังว่าคุณและลูกค้าของคุณมีความสัมพันธ์ที่ดีและพวกเขาเชื่อใจคุณดังนั้นฉันจึงไม่กังวลมาก เมื่อพูดอย่างนั้นเธอถามมาเว่นเย่ว่าสามีวันนี้คุณจะไปนิวยอร์กไหม ฉันไปละเย่เฉินพูดอีกสักพักฉันจะไปส่งคุณที่โรงเรียนคอนเสิร์ตแรกของมิสกูจะเริ่มในวันพรุ่งนี้และฉันต้องเปิดสถานที่แสดงของเธอในวันนี้ เซียวฉู่หอรานรีบถามถ้าอย่างนั้นพรุ่งนี้เราจะไปดูคอนเสิร์ตที่นิวยอร์กได้ไหม เย่เฉินลังเลอยู่ครู่หนึ่ง เดิมทีเขาตั้งใจจะพาภรรยาไปดูคอนเสิร์ตของกูเฉียยี่จริงๆและมีสองเกมในนิวยอร์กและบอสตัน อย่างไรก็ตามเนื่องจากกูเฉียยี่ได้รับคำสั่งให้ช่วยเธอไปส่งยาที่บ้านของคุณยายเพื่อส่งยาให้คุณปู่ของเธอเย่เชนรู้สึกกังวลเล็กน้อยในใจ เขาไม่แน่ใจว่ายายของเขาและครอบครัวที่เหลือจะไปคอนเสิร์ตเพื่อสนับสนุนเธอด้วยความกตัญญูกตเวทีกับกูชิวอี้หรือไม่ ดังนั้นเมื่อเย่เฉินวางแผนจะไปนิวยอร์กวันนี้เขาจะไปดูสถานที่แสดงด้วยถ้ามีกล่อง วี ไอ พี ที่มีความเป็นส่วนตัวด้วยจะดีมากถ้าไม่อย่างนั้นเขาก็ต้องพิจารณาทำแกล้งเกลี้ยกล่อมภริยายอมใจนิวยอร์กคอนเสิร์ตครั้งนี้